สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่การจำลองการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย คู่ระหว่าง Bangkok United ปะทะ Yokohama F. Marinos ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันรบกวนเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปดีต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับ ทรูแบงค็อกยูไนเต็ด ครับก็เป็นทางด้านทีมไทยหนึ่งเดียวครับที่ผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในศึก เอ เอฟ ซี Champions League ครับวันนี้ก็นำทัพโดยวิรเทพป้อมพันธ์นะครับ ปกเก้าอนันต์ครับ ในขณะที่โยโกฮาม่าเอฟมารินอสครับเป็นทีมเยือนครับ ก็จะบุกมาเยือนทางด้านแบงค็อกยูไนเต็ดครับ นัดนี้สำคัญของทั้งสองฝั่งครับทรูแบงค็อกเจ้าบ้านก็ ต้องพยายามยิงประตูสะสมไว้ให้ได้มากที่สุดครับในเกมแรกที่พบกัน เอาครับ ผู้ตัดสินเป่าเริ่มเล่นครับแบงคอกจะบุกจากซ้ายมาขวาครับบอลอยู่ที่ปกเกล้าอนันต์ ปกเกล้าอนันต์พาบอลขึ้นมาก่อนครับ เลี้ยงทำกินแดงขึ้นมาให้มาที่นิติพงษ์เสรานนท์ นิติพงษ์ฝากมาที่ทาง ลุงรัตน์เหรอครับ เนี่ยนิติพงษ์ออกข้างมาลูกนี้มีลุงรัตน์เติมไปด้านในก็ยังเปิดไม่ได้นะครับ นิติพงษ์พยายามเลี้ยงกินแดงเข้ามาแล้วเปิดไปลูกนี้วิลเลียนโมต้าก็ยังถูกเคลียร์ทิ้งไว้ได้ครับ และบอลโยนมาที่ด้านหน้าลูกนี้ นิชามุระฝากไปที่แอนเดอร์สันโยนเปลี่ยนแกนมาที่มาติอุสเหรอครับมาติอุสมีความไวเลี้ยงตัดเข้าในยังติด ธีรพัฒน์เหรอครับ ธีรพัฒน์ ฝากมาที่วันเดอร์ วันเดอร์หลุยเล่นกับทางธีรพัฒน์เหรอครับ วันเดอร์หลุย เลี้ยงกินแดนขึ้นมา สำหรับการแข่งขันจริงของคู่นี้ครับก็จะเตะกันในวันพุธที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเก้านาฬิกาตามเวลาประเทศไทยครับ แฟนบอลไทยครับก็อย่าลืมเข้าไปเชียร์แล้วก็ให้กำลังใจ ทีมจากไทยลีกหนึ่งเดียวของเราด้วยครับครับบอลมาที่นิติพงษ์เสรานนท์ครับ ขึ้นมาสูงอีกแล้วครับทางนิติพงษ์ยังไปเร็วไม่ได้ พยายามคล้องบอลเข้าในให้ที่ปกเก้าอนันต์มีช่องยังไม่ยิงวันเดอร์หลุยยิงไกลลูกนี้ก็ยังติดบล็อกครับ โอ้ วัตนาบีส่งขึ้นหน้ามาที่ แอดิสันโลเปส เสียบอลครับบอลมาอยู่ที่ บอเดลทองเบียร์โอ้ผ่านไป สิบห้า นาทีเป็นทางด้านเจ้าบ้านครับแบงค็อกยูไนเต็ดที่ครองเกมได้มากกว่าแล้วครับ บอลขึ้นมาทางกาบซ้ายที่พีรพัฒน์เอาเลี้ยงหลบมาสวยไหลต่อมาที่ทศวรรษลูกนี้ ยังไปเร็วไม่ได้ย้อนคืนมาที่พีรพัฒน์ โยนไปวินเดียโมต้ามงลูกนี้โอ้โหบอลไปชนคานแล้วครับโอ้โหมงจ่อๆแล้วทาง วิลเลียมโมต้าครับ โอ้น่าเสียดายครับบอลไปตก บนคานครับไม่ฮุบครับผู้รักษาประตูของมารินอสหมดสิทธิ์ครับได้แต่ป้องกันด้วยสายตาครับโอ้โหเนี่ยครับจอมเวหาอีกคนหนึ่งครับทางวิลเลียมโมต้าครับ ครับเตะมุมครั้งแรกครับเป็นของทาง โอ้ขออภัยครับเป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาครับ เล่นมาที่ คิดะ ฝากมาที่มาติอุส มาซูบาระฝากมาที่มาติอุส เล่นริมเส้นมาลูกนี้ก็ยังมีวีระเทพมา ประคองเอาไว้ได้ครับฝากมาที่วันเดอร์หลุยเล่นกับทางทศวรรษครับวันทูหนึ่งสองกันมาลูกนี้สวยครับทางทศวรรษ ทศวรรษ ก็ยังไปเร็วไม่ได้ฝากมาที่ทางวีระเทพยกมาที่วันเดอร์หลุยก็ยังลึกไปแหละครับ บอลเป็นลูกเคลียร์ออกข้างไปครับ แบงคอกจะได้ ตุ้มขึ้นมาครับเนี่ยครับผ่านไปยี่สิบนาทีครับเป็นทางแบงคอกครับครองบอลไปถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับครองบอลได้เหนือกว่าจริงๆครับวันนี้ วันเดอร์หลุยวันเดอร์หลุยตัดเข้าในมาลูกนี้ยังไม่ได้ก็ฝากมาที่พีรทัศน์ พีรพัฒน์มีพื้นที่เลี้ยงจี้มาสุดเส้นหลังก็โดนเคลียร์ทิ้งเอาไว้ได้ครับบอลเป็นลูกเตะมุมครั้งแรกของทางแบงคอกครับ ครับวีระเทพจะเล่นลูกเตะมุมลูกนี้ขึ้นมาครับเปิดมาลูกนี้ก็ผู้รักษาประตูชกออกมาไว้ได้ครับ วันตานาบี้พยายามจะเอาบอลมาเล่นได้ครับ วันตานาบี้ไปที่ผู้เล่นแนวรับครับ เล่นสั้นๆมาก่อนครับทางด้าน เอฟมารินอส สำหรับแบงคอกครับก็โชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับสามารถ ผ่านเข้ารอบสิบหกทีมสุดท้ายได้มาในฐานะของแชมป์กลุ่มครับสำหรับทางแบงค็อกยูไนเต็ดครับ โอ้ฟอร์มใน เอ ในศึกฟุตบอลเอเชียเนี่ยค่อนข้างโดดเด่นครับสำหรับทรูแบงค็อกยูไนเต็ดครับ สำหรับห้านัดหลังสุดเนี่ยก็เพิ่งชนะมาสองครับเสมอสองแพ้หนึ่งครับโดยล่าสุดก็เพิ่งชนะกิเลนพยองเมืองทองยูไนเต็ดครับไปบุกเอาชนะถึงถิ่น เมืองทองครับหนึ่งประตูต่อสอง คิดะ คิดะเล่นสั้นๆมาบอลอยู่ที่มาติอุส เล่นกับมัตสุบารุ มัตสุบารุ ฝากมาที่แนวรับแล้วครับ เอาละ เป็นทางด้านมารินอสจะค่อยๆเคาะบอลขึ้นมาบ้างครับก็ยังเอาคืนมาได้เร็วอีกครั้งครับทางด้านทรูแบงคอก เอเวอร์ตัน ฝากไปที่พีรพัฒน์ครับ พีรพัฒน์เล่นกับทางวันเดอร์หลุย พีรพัฒน์พาขึ้นหน้ามาอีกแล้วครับลูกนี้ฝากไปที่วันเดอร์หลุยก็จับบอลห่างตัวครับเสียบอลไปที่มาติอุสครับ มาซูบารุ โอ้ทางด้านมารินอสก็เน้นวันนี้ก็เน้นขึ้นบอลทางกลับขวาเหมือนกันครับ ก็เช่นเดียวกับทางทูแบงคอกครับที่ขึ้นมาทางด้านกลับซ้าย มาซูบารุจะเล่นเร็วมาก็ยังไปติดที่บอลอยู่ที่ทศวรรษ ให้มาที่วิลเลียมโมตาฝากไปที่ปกเก้านั่น จะพยายามเบิ้ลเร็วก็ไปเสียบอลครับปกเก้าเอาครับอนุสันโลเปสลูกนี้มีพื้นที่ โดนแย่มาก็ยังไม่พ้นเขตอันตรายครับมีเอเวอร์ตันไปเคลียร์ไว้ได้ครับ โอ้เป็นผู้ตัดสินให้เป็นลูกได้ฟาวครับของทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสครับ เนี่ยเป็นทาง น่าจะทางทศวรรษแหละครับไป แย่จากทางด้านหลังครับเสียฟาวไป ครับเป็นลูกฟรีคิกในระยะอันตรายครับของมารินอสและได้ยิงฟรีคิกลูกนี้มาแล้วก็ซูโอ้โห super save ครับอูของทางปฏิวัติครับโอ้โหปฏิวัติคำใหม่นะครับ โอ้บินเซฟได้อย่างเหลือเชื่อครับลูกนี้อู้สวยจริงๆครับ ครับบอลยังอยู่ที่คิดาครับเปิดเตะมุมลูกนี้มาได้มงอีกก็ยังเคี้ยวไว้ได้ครับ อู้ และลุงรัฐจะพยายามมาเล่นบอลก็ยังไม่ทันครับ โอ้ทางด้านมารินอสนานๆมาทีแต่ได้น้ำได้เนื้อกว่าครับเอาครับเริ่มตั้งเกมขึ้นมาได้บ้างครับมารินอส คิดะโยนไปลูกนี้ก็เป็นปฏิวัติครับชกบอลออกมาได้บอลอยู่ที่ลุงรัฐเล่นสั้นๆกับทางมาริโอทองเบียร์ นิติพงศ์ เรียบร้อยครับผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรกครับ อ๋อเป็นทางด้านทูแบงคอกครับยังทำอะไร โยโกฮาม่าเอฟมารินอสไม่ได้ครับเสมอกันอยู่ศูนย์ต่อศูนย์ครับ สำหรับใครที่เข้ามารับชมแล้วครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม สถิติการเจอกันในครึ่งเวลาแรกครับก็เป็นทางด้านทรูแบงค็อกครับครองบอลได้เหนือกว่าครับหกสิบต่อสี่สิบในขณะที่โอกาสยิงก็มากกว่าเล็กน้อยครับสองต่อหนึ่งครั้งครับก็เดี๋ยวไปชมกันต่อในครึ่งเวลาหลังกันได้เลยครับ ครับผู้ตัดสินเป่าเริ่มเล่นครึ่งหลังครับทางมารินอสจะบุกจากซ้ายมาขวาบ้าง พยายามเอาบอลขึ้นมา เอเวีย เอเวียฝากมาที่นากาโตะ นากาโตะเลี้ยงมีความเร็วมาเปิดโค้งมาก็ยังไปติดมาริโอทองเบีย เล่นกับทางพีรพัฒน์เหรอครับ พีรพัฒน์เล่นสั้นๆมาที่เอเวอร์ตัน ปกเก้าอนันต์เล่นกับทางทศวรรษเหรอครับ นิติพงษ์เสลานนท์ ยังให้ไม่ได้ก็เล่นสั้นๆไปที่ทอมเบีย ลุงรัตวันนี้จับบอลไม่ค่อยดีครับทางด้านลุงรัต เล่น หนึ่งสอง กับทางมาริโอทองเบียร์จ่ายยัดมาที่ทางทศวรรษ เล่นง่ายๆกับทางปกเกล้าอนันต์ครับ ทศวรรษจับบอลไกลตัวไปแล้วครับและเป็นกีด้าครับ ไปแย่งบอลออกมาได้เอดิสันโลเปสลงมารับบอล อุไป แย่งมาได้ครับวันเดอร์หลุยเล่นเร็วมาที่วิลเลียมโมต้ายังไม่มีเพื่อนฝากไปที่วันเดอร์หลุยวันเดอร์หลุยฝากไปทางทศวรรษ มีทางด้านขวาเติมครับลุงรัตไปปล่อยบอลไหล เอาครับยังได้อยู่ พยายามคึงบอลและเปิดมาโค้งๆมาวิลเลียมโมต้าได้โมงอีกแล้วก็บอลไม่มีน้ำหนักครับไปเข้ามือผู้รักษาประตูครับ ในขณะนี้ก็ทางด้านมารินอสครับก็ เป็นช่วงปิดลีกของทางเจลีกครับ ช่วง pre-season ครับช่วงนี้ ความฟิตอาจจะยังไม่เท่าทางแบงคอกครับแต่ความสดเนี่ยมากกว่าแน่นอนครับ อัพวีระเทพจ่ายยัดมาที่วิลเลียนโมต้าพยายามจะพลิกยิงเร็วก็ไกลตัวไปแหละครับ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมครับสามารถร่วมสนุกกันได้ครับทายผลการแข่งขันเข้ามาได้ที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยครับ แล้วก็เพื่อนๆคิดว่าใครจะเป็นผู้ชนะก็คอมเมนต์บอกกันมาได้ครับ อัพวิลเลียนโมต้าฝากไปที่วันเดอร์หลุย จะเล่นเร็วกับทางวิลเลียมโมต้าก็ ไปเร็วไม่ได้ครับ ครับบอลมาอยู่ที่วัตนาบิ วัตนาบิ ฝากไปที่ เอเวีย เอเวียเล่นกับทางนากาโตะ นากาโตะตัดเข้าในมาก็ยังไปเร็วไม่ได้ครับ วัตนาเบะฝากไปที่คิดะ คิดะจะไปเร็วก็มีทางทศวรรษนะครับไปขวางไม่ให้ไปเร็วได้ครับ โยนเปลี่ยนแกนมาที่มาติอุส มัสบารุจะไปเร็วก็ยังติดวันเดอร์ลุยครับเอาดับได้สวนแล้วแต่วีระเทพยังไปเร็วไม่ได้ครับคืนย้อนหลังมา พิรพัฒน์เล่นกับทาง วันเดอร์หลุย วีระเทพ บอลอยู่ที่ปกเก้าอนันต์ ปกเก้าอนันต์พาบอลขึ้นมาแล้วครับปกเก้าฝากไปที่ทางลุงรัต ลุงรัตมีพื้นที่แบบนี้เลี้ยงไปสุดเส้นหลังครับและตัดเข้าในมาเปิดมาลูกนี้ก็ยังไปติดผู้เล่นแนวรับครับ โอ้ยังยังไม่เปิด ยังเปิดได้ไม่เข้าเป้าเท่าไหร่ครับวันนี้ทางทางด้านแบงคอก ในนาทีที่เจ็ดสิบแล้วก็ยังทำอะไรกันไม่ได้ครับคู่นี้ บอลส่วนใหญ่สู้กันกลางสนามครับโอกาสยิงไม่ค่อยเยอะครับ วีระเทพให้เร็วมาที่วิลเลียนโมต้าฝากมาที่วันเดอร์หลุยวันเดอร์หลุยมีความคล่องตัวพยายามคล้องหนีมาก็ยังติด มาติอุสเหรอครับ บอลมาอยู่ที่ คิดะ วีระเทพเอาทำได้สวยวีระเทพเล่นให้เร็วมาที่วิลเลียนโมต้าวิ่งเติมครับวีระเทพยังส่งเร็วไม่ได้ครับโมต้าฝากมาที่พีรพัฒน์พีรพัฒน์ บรรจงเปิดมาลูกนี้จะให้ทางโมต้าเอาแล้วไปเบียดแย่งบอลและยิงลูกนี้เรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับทางทศวรรษแล้วครับโอ้โห ไปขยันครับเนี่ยครับไม่ยอมครับทางทศวรรษบอลขุกขิกหน้าประตูครับเข้าไปเบียดแย่งมาก่อนที่จะสับไกลจ่อๆลูกนี้เป็นประตูครับทางทศวรรษเอาแล้วครับในเวลาแบบนี้จะสามารถฝังทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสได้หรือไม่ครับโอ้โหหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วครับ ได้สะใจก่อนแล้วครับเจ้าบ้านทรูแบงค็อกยูไนเต็ด โอ้โหเนี่ยครับ โมตาครับฝากมาที่พีรพัฒน์ก่อนที่จะยกเข้าไปข้างในครับบอลมาตกแบบนี้ทางทศวรรษครับไปบีบเร็วครับก่อนที่จะเอาบอลมาได้แล้วยิงจ่อๆลูกนี้ครับ ไม่เหลือแล้ว ตูมตะข่ายครับหนึ่งประตูต่อศูนย์เข้าไปแล้วครับทางทรูแบงค็อกยูไนเต็ดครับ โอ้โหเนี่ยครับ ทาง ผู้เล่นของทางมารินอสครับ ไม่เคลียร์ในจังหวะแรกครับไปพักบอลก่อนที่จะโดนทางทศวรรษครับมา เบียดแย่งเอาไปได้ครับ เนี่ยครับโดนเปลี่ยนออกครับเป็นทางด้าน นิชิบุระครับลงมาแทนแล้วครับ เอาครับทางแบงคอกขึ้นนำครับในนาทีที่แปดสิบแล้ว ทางด้านมารินอสต้องบุกคืนแล้วครับ ไม่เช่นนั้นไปเล่นในบ้านจะเสียเปรียบครับ นากาโตะ เอเบียเล่นกับวาตานาเบะ วาตานาเบะ ฝากเปลี่ยนแกนมาที่มาซาบุระเล่นกับทางคิดะครับ ให้เร็วมาที่ กองหน้าลูกนี้ก็พักบอลไว้ก่อนครับวาตานาเบะ ก็ยังไปติดทางปกเกล้านั้นครับไปแซะทำฟาวครับเอาครับได้ฟรีคิก ใน พื้นที่อันตรายอีกแล้วทางด้านเอฟมารินอสเนี่ยปกเกล้านั้นไปเข้าพวดครับ โอ้ลูกนี้ต้องระวังครับ ในครึ่งเวลาแรกเตือนให้เห็นแล้วครับว่าการยิงฟรีคิกของทางผู้เล่นญี่ปุ่นนะครับ ทำได้ดีนะครับ ปฏิวัติก็เซฟไปครั้งหนึ่งครับในครึ่งเวลาแรกและนากาโตะเปิดมาลูกนี้ยังไม่ยิงครับ อ่ะและไหลต่อนากาโตะยิงลูกนี้ปฏิวัติโอ้โห super save ครับโอ้โห ปฏิวัติคำใหม่ครับ เซฟไปได้ยังไงครับเนี่ยโอ้โหนึกว่าหายไปแล้วครับ เนี่ยครับบอล เล่นสั้นมาครับไม่ไปไหนครับเล่นเร็วมาลูกนี้ซัดด้วยซ้ายก่อนที่ปฏิวัติจะพุ่งเซฟครับ โอ้ ปฏิวัติคำใหม่ครับผู้รักษาประตูมือหนึ่งทีมชาติไทยครับช่วยให้กับทางแบงค็อกยูไนเต็ดไม่เสียประตูครับ โอ้ เอาครับ บอลยังได้เตะมุมครับทางคิดะโยนมาก็เข้ามือปฏิวัติ อารับวิลเลียมโมตา เก็บบอลได้ ยังไปเร็วไม่ได้ครับฝากมาที่มาริโอทอมเบีย นิติพงษ์ เล่นสั้นๆมาที่ทอมเบีย ทอมเบียยกไปที่ลุงรัดตรงพื้นที่ว่างก็ไม่แม่นแล้วครับหลุดออกหลังไป เป็นลูกทุ่งของนากาโตะครับ นากาโตะเล่นเร็วกับ เอ็นเบีย มีความแข็งแกร่งครับ วัตานาเบะเปลี่ยนแกนมาที่มาซูบาระครับมาซูบาระ เลี้ยงหลอกมาได้บอลอยู่ที่กิดะแล้วครับกิดะ ไปโดน เบียดแซะ เสียฟาวล์ครับทางแบงค็อกยูไนเต็ด เน้นย้ำเพื่อนๆกันอีกครั้งครับเป็นการจำลองการแข่งขันฟุตบอลครับการแข่งขันจริงจะเตะกันในวันพุธที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเก้านาฬิกาตามเวลาประเทศไทยครับก็เข้าไป ร่วมชมและก็เชียร์ ทีมจากเมืองไทยของเราได้ครับ กิดะส่งมาตรงกลางลูกนี้เอาเก็บตกหน้าประตูอีกแล้วครับอันตรายแล้ว มาซูบะระมาซูบะระเล่นมาก็ยังติดมาริโอทองเบียร์ครับเรียบเรียบร้อยครับทรูแบงค็อกยูไนเต็ดทำได้ครับ เอายังไม่หมดเวลาเป็นล้ำหน้าครับขออภัยท่านผู้ชมด้วยครับนึกว่าผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาแล้วครับ เป็นปฏิวัติครับเตะขึ้นไปก็น่าจะหมดแล้วครับปฏิวัติคำไหมเปิดขึ้นหน้ามานะครับเรียบร้อยครับทรูแบงค็อกยูไนเต็ดครับเปิดบ้านเอาชนะโยโกฮาม่าเอฟมารินอสไปได้ครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับประตูชัยจากทางด้านทศวรรษแหละครับ ก็ยังไงฝากเพื่อนๆครับกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้รับชมคลิปอื่นๆนะครับสามารถกดเข้าไปรับชมได้ใน เพลย์ลิสต์ที่ผมขึ้นไว้ทางด้านหน้าจอได้เลยครับสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนสวัสดีครับ